สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาชมคลิป ณ ตอนนี้นะคะ เวลากี่โมงก็ไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกาเลยบ่ายสองกว่าแล้วแหละ มาทำอะไรกัน พากันมาเก็บผักบุ้งค่ะ พากันมาเก็บผักบุ้ง อาจจะมืดนิดหนึ่งนะคะ มาเก็บผักบุ้งมากับผู้จัดการมากับน้องบอส ผักบุ้งเยอะมาก แต่แรกว่าจะไม่ถ่าย อ่ะ เก็บแล้ว เก็บได้เยอะอยู่ ก็เลยถ่ายดีกว่าค่ะ มันเป็นคล้ายๆกับบึง มาหาปูด้วยค่ะ มาหาฝนมันตกค่ะ วันนี้ตกทั้งวันเลย
ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ เป็นบ่อธรรมชาติ ฝนมันตก
ระวังลื่นด้วย
ระวังลื่นด้วย
ปิดร้านหนึ่งวัน
ปิดร้านหนึ่งวัน
ไปเดินไปตรงไปเลย
ให้ <laughs> ฝนมันตกแล้วมันรินทั้งวันไงคะ
โอ้ย
บรรยากาศดูน้ำนะคะ
บอสบอสอย่าเดินมาลูก นี่ตรงนี้
นี่แม่เวียนี่ นี่ ฝนมันตกแล้วก็บรรยากาศแบบครึ้มทั้งวันเลยค่ะ เราก็เลยแบบอ่ะถือโอกาสปิดร้านหนึ่งวัน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็มาหาเก็บหอยเก็บปูเก็บผักบุ้งกันค่ะ
ไป ไป
บอส
<laughs> ว่าเดินดีๆ
ระวังรองเท้าขาดด้วยลูก
เดี๋ยวตก นี่นะคะ โหยอดสวยงามมากค่ะ ยอดเยอะมาก เป็นแบบผักบุ้งแบบธรรมชาติค่ะ แบบไม่ได้แบบ เขา นั่นนะคะ เก็บเอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วก็ กินกับน้ำพริกนะคะ กินกับส้มตำก็อร่อยผักบุ้งนี้ บรรยากาศ อยู่ในเมืองมันก็สามารถออกมาเก็บอะไรแบบนี้ได้นะคะ ยอดสวยมากเลยค่ะ ยอดแบบโอ้โหสุดยอดอะ เห็นไหมคะ บรรยากาศปลาก็มีนะคะ ผู้จัดการไปนู่นละ ส่วน เสียจง นางชอบตกปลาค่ะ ก็ปล่อยนางไปค่ะ ส่วนเรา ก็เดินเก็บผักบุ้งต่อค่ะ มันมาโปรยโปรยมาแล้ว โปรยปลายมาแล้ว หอยตายเยอะมากอะ่ะ น่าจะเจอปูสักตัวเนาะ โปรยปลายมาแล้ว คนเก็บไปหมดแล้วแม่เรียกโกยอนุโมเนาะ
เฮ้ยหัวใหญ่ ตายแล้ว
ดีนะเอาร่มมาด้วยนะ
อืม
จะได้เก็บได้
อ่ะ แม่เวียเก็บค่ะ แม่เวียมีหน้าที่เก็บ <laughs> แม่เวียเด็ดอันนี้เฮ้ย นี่ นี่
เออ บอสบอสอย่าเดินไปลูก
นี่นะคะ สะอาดนะคะ มันไม่ได้สกปรกนะคะ อืม
อ๋อที่เรามองมาตรงนั้น
ใช่ค่ะ สุดยอด อุ้ยฝั่งนี้ไม่มีใครข้ามมาเก็บเลย แม่เวีย สุดยอดค่ะ เราได้เยอะแล้วค่ะ ได้เยอะมาก แม่เวีย ฝั่งนู้นเมียนราไม่มีใคร อ่า ข้ามไปเก็บเลย นู่น อู้ยอดข้างในนี่
จะเดินมาทางนี้เด้อ
เนี่ย ยอดเนี้ย เดี๋ยวโกยยอดนี้ก่อน
เดี๋ยวจะเดินมาทางนี้เด้อ เงี้ยวข่อย
นี่
ไม่เอาตายแล้วก็ ไม่เอา
ฉันตกน้ำจะฮามากเลยนะ ช้างตกน้ำเลย
น้ำตกน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ จุ่มลงไป
โกยออกมาค่ะ อย่างฝักอันเนี้ย ที่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งโกยก่อนนะคะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ ดึงก่อน ดึง <laughs> ตกไป ตกไปก็ฮาเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงตุ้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 ง <laughs>
ว่าเจอปลาชะโด
ปลาชะโด นี่ค่ะ ยอดสวยสวย บอสเอาร่มกวักมันมา เอาร่มกวักมันมา
อะไร
เนี่ย กวักตรงเนี้ย
มันร่มมาไหน
ยังไงร่มอ่ะ กวักเอาหางมันกวักมา
บอกน้องหางตรงไหน
คอยจับมือเจ้านู่น เจ้าดึงมา อืม
ฮะ
เออ เจ้าคอยจับมือเจ้า เจ้าลงไป อ่ะ
โอ้
อ่ะ กวักมากวักมา
แม่จีไม่เอา
<laughs> เออ นั่นแหละ เก่ง เออ เดี๋ยวมันก็กลับไปคืน อย่าดราม่านะคะ เดี๋ยวมันก็กลับไปคืน โอเค พอแล้วลูก อ่ะทีนี้ อืม เดี๋ยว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 แม่เก็บก่อน
แม่เหมียว
นี่นะคะ ยอดงาม
นี่ไหม
ๆ ฮะ
นี่ อันเนี้ย
ยอดงามๆ
ยังไม่กลับเลย
แกวกอันนั้นมาลูกสองอันนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
อันนี้เหรอ
นี่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
นั่นเหรอ
อือฮึ
ขอเยอะเกี้ยวมันตั้งไหน
เนี่ยเกี่ยวมองนี่
เย้
เอาไปเกี่ยวมา เกี่ยวมา เกี่ยวมา เออเก่ง
ไม่ได้มัน
เก่งมาก หอยเยอะมากลูกหอย
โอ๊ย พูดออก ยังไงมันจะมีหอยเกิด
เก็บก่อนนะคะกล้องอาจจะสั่นเวียนหัวตามนะคะ เวียนหัวตามนะคะผู้ชม นะคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ บอสดึง
ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยดึงอันนี้ให้แม่หน่อยแม่ ตัดไม่ขาด น่าเขาจะนำมาเก็บตรงนี้เราไปขายที่เราซื้อเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ